อ่า มาต่อครับ ทวนซะหน่อย เรามาดูตัวอย่างกันนะครับน้องๆ เรามี x y แล้วก็ z นะครับ ไหนลองบอกซิว่าความสัมพันธ์ โดยใช้กฎ โดยใช้ทฤษฎีบท Pythagoras นะครับ เราได้ว่าอะไรเท่ากับอะไรบวกอะไรกำลังสองเท่ากับอะไรกำลังสองครับพี่ก็พูดมั่วไป อ่าพี่เริ่มให้นะครับเป็น
สอง
อ่า x กำลังสองนะอ่า x กำลังสองบวกอะไรครับ
บวกบวก บวก y กำลังสอง y กำลังสองครับ
เท่ากับเท่าไหร่ครับ
v กำลังสอง
z กำลังสองนะครับ ถูกต้องนะครับถ้าพี่พูดว่า x กำลังสองบวก z กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองจริงหรือเปล่าครับ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงนะครับเพราะว่าอะไรครับ ทำอย่างนี้ก็คือ x กับ z จะต้องเป็นด้านที่มาบวกกันกำลังสองเนี่ยจะต้องเป็นอะไรครับจะต้องเป็นด้านประกอบมุมฉากนะ ใช่ไหมแต่ว่า z เนี่ยมันเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะฉะนั้น ข้อนี้ไม่จริงนะครับแต่ข้อข้างบนจริงนะครับโอเคไหมเอาละต่อ เรามี a b c นะครับข้อนี้ได้ความสัมพันธ์ว่ายังไงครับ พี่เริ่มให้อ่ะเป็น c กำลังสอง คือด้านนี้นะ จะต้องบวกกับอะไรครับ
ครับ
จะต้องบวกกับด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งถูกไหมก็คือ a กำลังสอง และเท่ากับอะไรครับด้านตรงข้ามมุมฉากใช่ไหมครับ ก็คือ b กำลังสองนะครับอ่าโอเคนะอ่าน้องดอมครับข้อสามนะครับ ข้อนี้
B B กำลังสอง
ครับ
บวก R กำลังสอง
ครับ
เท่ากับ Q กำลังสอง
ดีมากครับน้องครับอ่า งั้นอีกข้อหนึ่งครับข้อนี้ละครับ ได้ว่ายังไงครับ ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับน้องข้อนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับมันไม่เห็นมีมุมฉากเลยใช่ไหมเพราะใช่ไหมครับมันไม่เห็นมีมุมพี่ไม่บอกเลยสักว่าอันไหนเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราบอกไม่ได้ถูกไหมครับว่า
อ๋อ
x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยเท่ากับ z กำลังสองหรือเปล่าถูกไหมครับเราไม่รู้เพราะว่า ไม่รู้เพราะว่ามันไม่ใช่มุมฉากถูกไหมครับน้อง แต่พี่รับรองได้ว่ามันไม่ใช่แหละ คือถ้าเกิดว่านะครับ ถ้าเกิดว่า ด้านนี้ไม่ใช่มุมฉากนะครับน้อง ตรงนี้รับรองได้เลยว่าไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ เพราะว่านะครับน้องถ้าเกิดว่าตอนแรกถ้าสมมติว่าพี่ไม่บอกน้องนะพี่บอกน้องครับพี่ไม่รู้นะว่าสามเหลี่ยม x y z เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าแต่พี่รู้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเนี่ยเท่ากับ z กำลังสองถ้าพี่รู้นะครับน้องน้องบอกทันทีเลยนะครับว่าอ๋อพี่ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสามเหลี่ยม x y z นะครับก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสิ อ๋อ นะครับตรงนี้คือทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสนะครับน้อง คือตอนแรกเรามีบทไปถูกไหมครับบทธรรมดาคือเราบอกว่าถ้า x y z เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราจะได้ว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองโดยที่ z เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากถูกปะ แต่อันนี้เราบอกว่าถ้าเรารู้สักนิดหนึ่งนะว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองนะครับเรารู้ทันทีเลยว่า x y z เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากโดยที่มี z เนี่ยเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก โอเคปะ
อืม
อ๋อด้านตรงข้ามมุมฉากพี่เขียนขึ้นแล้วกันสั้นดีนะครับน้องอืม เราก็จะมาดูกัน อีก อันหนึ่งก็คือเป็น บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าบททฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสหรือว่าบทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับน้องไม่แน่ใจ โอเค ครับอ่าทบทวนนะ เอ่อ Pythagorean Theorem เรามีว่าเรามีตอนแรกเลยเราเริ่มที่เรามีสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่รูปหนึ่งถูกไหม A B C แล้วก็มี C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเราได้ว่า C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองถูกไหมอันนี้เป็นบทแบบ ขาไปนะเราเรียกว่าขาไปแล้วกันเอ นะครับแล้วก็เรามีบทกลับนะครับขากลับก็คือบอกว่า เนี่ยครับมันย้อนทางอย่างนี้นะคือเรามีสามเหลี่ยมอยู่รูปหนึ่งนะครับน้อง A B C แต่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้เลยว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่าถูกไหมครับน้อง แต่เรารู้ว่าเรามี c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นี่คือสิ่งที่เรารู้นะครับ แต่ไม่รู้นะครับว่า แต่ยังไม่รู้ ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือเปล่านะครับ หรือเปล่าเราไม่รู้นะครับแต่เรารู้ตัวนี้ เราจึงบอกได้ทันทีนะครับว่าสามเหลี่ยมดังกล่าวเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับซึ่งมี C เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากโอเคไหมครับ นี่คือเป็นบทกลับของทฤษฎีพีทาโกรัสนะครับน้อง โอเคนะ โอเคนะครับเราใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับมา นี้กันโอเคไหมครับ โอเคข้อแรกนะครับน้องอ่าพี่ให้น้อง น้องน้องดอมทำแล้วกันนะครับน้องดอม อย่างแรกเลยอ่าคือโจทย์ถามว่าข้อแรกคือข้อสีเหลืองนะครับเราจะหาความยาวของ A โอเคไหมครับ น้องดอมครับความสัมพันธ์โดยใช้ Pythagorean Theorem ของ โจทย์ข้อนี้นะครับเราเขียนได้ว่าอะไรครับน้องดอม
ก็จะเป็นสิบสองกำลังสองค่ะ
ครับสิบสองกำลังสองนะครับ
บวกสิบหกกำลังสอง
บวกสิบหกกำลังสองครับ
เท่ากับ a กำลังสอง
โอเคครับน้อง เพราะฉะนั้นอ่าพี่ให้น้องโดมช่วยพี่ยกกำลังสองเอ่อสิบสอง สิบสองยกกำลังสองเท่าไหร่ครับน้องโดม
เออ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถูกต้องครับ แล้วก็สิบหกกำลังสองเท่าไหร่ครับ
แบบนึง
อ่า พี่คุณคุณว่าได้สองร้อยห้าสิบหกหรือปะ ใช่ปะเดี๋ยวลองคูณดูซิ
อืม
ใช่ครับเป็นสองร้อยห้าสิบหกนะครับครับน้องจำไว้นะสิบหกกำลังสองได้สองร้อยห้าสิบหกนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิดในเวลาในห้องสอบนะครับบวกกันได้เท่าไหร่เอ่ยได้ a กำลังสองอ่าซ้ายมือบวกกันได้เท่าไหร่ครับ
เอ
สี่ร้อยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยเท่ากับ a กำลังสองเพราะฉะนั้น a คือเท่าไหร่ครับ
เอ
ยี่
ยี่
อ่าเพราะฉะนั้น a คือยี่สิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นด้าน a ยาวยี่สิบนะครับน้องๆโอเคไหมครับ อ่าคราวนี้ เอ่อ พี่ให้น้องโดมนะครับบอกความสัมพันธ์ของสี่เหลี่ยมเอ่อสามเหลี่ยมในรูปสีแดงนะครับความสัมพันธ์คืออะไรครับเรามีเรารู้อยู่แล้วว่าด้านนี้คือด้านเอ่อโทษครับมุมนี้คือมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์คืออะไรครับน้องโดม
ครับ ห้ายกกำลังสอง
ห้ากำลังสอง
ครับ
บวกกับ
บวก b ป่ะครับตัวนั้นนะพี่บอก
b กำลังสองอืมเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สิบสามกำลังสอง
เก่งมากครับน้องโดมโอเคครับยี่สิบห้ากำลังสองได้เอ้ยโทษครับห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าถูกไหมพี่บอกไปแล้วเศร้าเลย
ครับ
b กำลังสองนะครับเท่ากับสิบสามกำลังสองได้เท่าไหร่ครับน้อง
ร้อย
ๆหนึ่งร้อยหกสิบเก้าดีมากครับน้องเพราะฉะนั้น b กำลังสองเนี่ยคือเท่าไหร่ครับคือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบด้วยยี่สิบห้าซึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เพราะฉะนั้น b ของเราคือ
สิบสองเอ้ยใช่
เพราะ b ของเราคือสิบสองนั่นเองถูกไหมครับอ่าเก่งมากครับอ่าคราวนี้น้องอีฟบ้าง น้องอีฟครับข้อนี้ยากหน่อยนะ น้องอีฟลองบอกความสัมพันธ์โดยใช้กฎพีทาโกรัสมาสิครับ คือด้านอ๋อพี่ลืมบอกไปว่ามุมนี้คือมุมฉากนะครับน้อง ครับจะ บอกความสัมพันธ์ได้ว่ายังไงครับ
ยี่สิบสี่กำลังสอง
ยี่สิบสี่กำลังสองครับ
บวก e กำลังสอง
e กำลังสองนะครับเท่ากับ
เท่ากับยี่สิบห้ากำลังสอง
เก่งมากครับน้อง อ๋อตามเพื่อนๆทันแล้วสบายมากเอาละเรามาหาค่า e กันนะยี่สิบสี่กำลังสองเท่าไหร่ครับ
อ่า
อ่ามาคูณกันดีกว่า
ห้าร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ
โอ้โหเร็วมากเลยอะใช่เลยน้อง ครับบวก e กำลังสองนะครับเท่ากับยี่สิบห้ากำลังสองแล้วครับ
หกร้อยยี่สิบห้าครับ
โอ้เก่งมากดีมากพี่ดีใจมากนะครับที่น้องๆจำกำลังสองของเลขพวกนี้ได้เพราะฉะนั้น e กำลังสองคือเท่าไหร่ครับ
อืม
หกสองห้าลบด้วยห้าเจ็ดหก
ห้า
อืม
ได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเก้าป่ะ
ครับ
ครับ
อ่าสี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้น e คือ เจ็ดนะครับอ่า e คือเจ็ดนั่นเองนะครับน้อง ดีมากเลย เอาละ อ่าน้องดอมครับข้อสีม่วงข้อแรกครับสี่ สี่เอ่อตัวนี้เพราะฉะนั้นเราเขียนได้ว่าไงครับอ่ะพี่พี่เริ่มให้เป็นยี่สิบเก้ากำลังสองมั่งเท่ากับอะไรครับ
เท่ากับ
บวก c กำลังสองใช่ไหม อืมครับคราวนี้ยี่สิบเก้ากำลังสองได้เท่าไหร่ครับน้องๆ เท่าไหร่นะ
แปดร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
แปดร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้โหเก่งมากอะทำได้ไงเนี่ย ยี่สิบเอ็ดกำลังสองนะครับ
อืม
สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ด
โหน้องๆคุณก็ไวอย่างนั้นเลยเหรอ
เคยใช้มาก็พอจำได้บ้างครับ
<laughs> โอเค อ๋อดีมากครับ งั้น c กำลังสองนะครับคือเท่าไหร่เอ่ย
แปดร้อย
แปดร้อยสี่สิบเอ็ด
เนาะ ดีมากครับเพราะฉะนั้น c ก็คือยี่สิบถูกไหมครับ อ่าโอเค ครับ ข้อข้อสุดท้ายครับง่ายเพราะฉะนั้นพี่จะทำเองนะครับห้ากำลังสองเท่ากับสามกำลังสองบวก d กำลังสองเพราะฉะนั้น d กำลังสองจึงเท่ากับเท่าไหร่วะยี่สิบห้าลบเก้าและสิบหก d จึงเป็นสี่นะครับเออ d คือเป็นสี่ โอเคไหมครับน้องๆ เอาละ คราวนี้พี่จะชี้ให้ดูให้เห็นในบางอย่างนะครับ น้องดูสามเหลี่ยมรูปสีเหลืองกับรูปสีม่วงนะครับ อ่าคล้ายกันไหมคล้ายๆกันนะ สีม่วงนี้คือจะเป็นเท่าไหร่ครับจะเป็นสาม สี่แล้วก็ห้าถูกไหมครับสาม สี่ ห้าอืมแล้วสีเหลืองนี่นะครับเป็นเท่าไหร่เอ่ย
สิบสอง
สิบสอง สิบหก ยี่สิบ เอ น้องลองดูซิถ้าเกิดพี่เอาสี่มาหารทั้งหมดเลยได้เท่าไหร่ครับ จะได้เป็น
ได้สามได้สี่
สามสี่
สามสี่ห้า
ห้า โอ้ เหมือนกันนี่นาเห็นปะ ใช่ไหมครับเหมือนกันนี่นา เพราะฉะนั้นนะครับน้อง ก็คือ เวลาเราจำนะครับเราก็จำไปเลยดีไหมครับน้องว่าสาม สี่ ห้านะครับถ้าน้องเจอด้านสามเหลี่ยมที่เป็นสาม สี่ ห้าเมื่อไหร่น้องชี้หน้ามันเลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยสามเหลี่ยมมุมฉากนี่หว่าถูกไหมครับ อืม โอเคปะเพราะฉะนั้นพี่ว่า ในห้องสอบนะครับพี่ว่าเรามาจำกันเลยดีไหมครับว่ามีสามเหลี่ยมด้านไหนบ้างที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากดีไหมครับ พี่จำคุณคุณว่าตอนเด็กๆพี่ก็ท่องไปนะเพราะว่ามันจะช่วยให้เราได้คือประหยัดเวลาคิดให้เราได้เยอะแยะเลยนะครับน้องเพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าสามเหลี่ยมอะไรที่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากบ้าง นะครับเรามีสาม สี่ ห้านะครับน้องอันนี้คือข้อแรกนะครับกับข้อสุดท้าย สีชมพูนี่เป็นเท่าไหร่ครับห้า สิบสอง สิบสามนะครับ สีเขียวเป็นเท่าไหร่ครับเจ็ด ยี่สิบสี่
เจ็ด
ยี่สิบห้านะครับน้องข้อสีม่วงนี้ล่ะเป็นเท่าไหร่ครับ
สี่
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
เจ็ด
ยี่สิบเก้านะครับน้องอ่างั้นวันนี้เราท่องแค่ สี่ชุดนี้ดีไหมครับน้องเรามีสาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม เจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้าจำได้ยัง โอเคทุกคนจำได้แล้วเพราะทุกคนแบบว่าเก่งมากพี่เวอร์เองแล้วนะคือจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าพี่ให้การบ้านไปนะน่าจะจำได้นะครับน้อง แล้วก็น้องๆอย่าคิดนะว่าพี่ลืมการบ้านเพราะพี่เคยให้การบ้านน้องไว้ใช่ไหม ที่เมื่อเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยนะพี่จำได้อยู่นะครับ แล้ว ทำหรือยังวะถ้าทางจะยังไม่ได้ทำกันใช่ไหม ฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไร อ่ะน้องโดมครับคือ ให้น้องยกตัวอย่างด้านที่เป็นด้าน ของสามเหลี่ยมมุมฉากมาชุดหนึ่งเอาสิน้องโดมเอามาชุดหนึ่งอะไรก็ได้ เมื่อกี้ที่เราท่องไปอ่ะเอามาตัวหนึ่ง
ห้าละกัน
อ่ะอะไร น้องโดมเอาอะไร
เลขห้า
อะไรสามอะไร
สาม สี่
กับห้าใช่ไหมโอเคโอเคครับน้องอีฟ ยกตัวอย่างมาอันหนึ่งเอาอะไรดี
ค่ะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้า
โอเคเก่งมาก น้องดอม
เจ็ดยี่สิบสี่ยี่สิบห้าครับ
โอ้โหเก่งมากอ่ะ งั้นพี่ล่ะ ห้าสิบสองสิบสามโอเคป่ะทุกคนจำได้เก่งมาก ครับ